สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับ วันนี้มีเรื่องราวข่าวสารของน้องเพชรคฑาวุธเถื่อนประยูรนะครับผู้เข้าแข่งขันรายการดวลเพลงชิงทุนทางช่องวันสามสิบเอ็ดต้องบอกว่าล่าสุดล้านแตกแล้วเรียบร้อยนะครับเพชรคฑาวุธก้าวสู่แชมป์สามสิบสมัยถ้าจะให้พูดถึงนักร้องประกวดในเวลานี้นะครับคงหนีไม่พ้นเพชรคฑาวุธเถื่อนประยูรผู้เข้าแข่งขันรายการดวลเพลงชิงทุนทางช่องวันสามสิบเอ็ดในเวลานี้คว้าแชมป์ไปแล้วสามสิบสมัยโดยเมื่อวานนี้นะครับสิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเพจรายการดวลเพลงชิงทุนนะครับได้เผยโพสต์ระบุว่าขอแสดงความยินดีกับแชมป์สามสิบสมัยเพชร แฮชแท็กเพชรบุรีคว้าเงินสะสมเลขสวยไปที่หนึ่งล้านบาทหนุ่มน้องเมืองเพชรคนนี้จะไปต่อได้ไกลแค่ไหนส่งกำลังใจมาเชียร์พร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงเสาร์เวลา สิบแปดนาฬิกาทางช่องวันสามสิบเอ็ดในขณะที่เพชรเองเนี่ยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณใต้โพสต์ดังกล่าวโดยระบุนะครับบอกว่าขอบพระคุณทุกๆกำลังใจของวันนี้มากๆนะครับที่ทุกๆท่านมอบให้น้องเพชรสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดในทุกๆรอบเลยนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านขอบพระคุณมากๆครับโดยมีแฟนๆนะครับได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีแล้วก็แสดงความคิดเห็นจำนวนมากอาทิชาวเพชรบุรีดีใจมากที่มีนักร้องชนะเลิศมารับรางวัลหนึ่งล้านบาทแล้วยังมีอีกต่อไปขอให้โชคดีขอให้เด่นดังไปทั่วสารทิศแต่ขอให้ชาวเพชรบุรีต้อนรับน้องเพชรก่อนดีไหมอีกหนึ่งข้อความบอกว่าคือว่าน้องเพชรเนี่ยเสียงนุ่มนะและเป็นเด็กกตัญญูหลายๆคนในรายการคงอยากให้โอกาสน้องเอาเงินไปสร้างบ้านเพราะพวกเขาก็ได้บุญด้วยบวกด้วยน้องก็ยังเป็นเด็กรูปร่างหน้าตาดีอีกหนึ่งข้อความระบุนะครับบอกว่าน้องเพชรเนี่ยเป็นเด็กสู้ชีวิตกตัญญูต่อพ่อแม่ชาตินี้ไม่มีทางอับจนมีแต่รุ่งเรืองเจริญพ่อทองเขาตะเคราคุ้มครองอีกข้อความนะครับบอกว่าในที่สุดวันนี้ก็มาถึงเงินล้านแตกแล้วครับขอแสดงความยินดีกับเพชรด้วยที่ทำได้สำเร็จดวงของเพชรตอนนี้กำลังรุ่งและพีคสุดๆสู้ต่อไปครับเชื่อว่าเพชรก็คือเพชรโดยหากย้อนไปเมื่อวันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมานะครับเพชรคฑาวุธเองเนี่ยก็ยังรับงานร้องเพลงขณะที่แข่งขันรายการดวลเพลงชิงทุนแสดงให้เห็นถึงความขยันและมานะของเพชรคฑาวุธเป็นอย่างมากครับโดยในวันนั้นเนี่ยนะครับเพชรคฑาวุธเองได้โพสต์ข้อความหลังไปงานคอนเสิร์ตที่วัดพระธาตุไฮสร้อยที่อำเภอลองจังหวัดแพร่นะครับโดยระบุว่าน้องเพชรขอขอบพระคุณความเมตตาจากหลวงพ่อพระครูพิสารอรรถกิจเจ้าอาวาสวัดพระธาตุไฮสร้อยมากๆนะครับที่เมตตาเรียกใช้ให้น้องเพชรได้มาร่วมแสดงโชว์ในงานประเพณีนมัสการพระธาตุไฮสร้อยครับแล้วที่สำคัญอย่าขาดไม่ได้ต้องขอบคุณกำลังใจจากพ่อพ่อแม่แม่ที่งานมากๆครับที่ให้ความสนับสนุนให้ความรักเอ็นดูความเมตตาที่มอบให้น้องเพชรด้วยครับยังไม่ครบนะครับน้องเพชรขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ในบ้านน้องเพชรคฑาวุธมากๆครับที่มอบมาลัยออนไลน์และมอบกำลังใจให้น้องเพชรอย่างล้นหลามเลยครับน้องเพชรหวังว่าจะได้มีโอกาสตอบแทนพ่อแม่พี่ป้าน้าอาทุกๆท่าน ทุกๆคนอีกครั้งในงานไหนสักงานที่ไหนสักที่ด้วยเสียงเพลงของน้องเพชรนะครับขอบพระคุณมากๆครับติดต่อเรียกใช้งานน้องเพชรได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ หก สอง สี่ แปด สี่ สาม หก เก้า หก ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารนะครับที่นำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ฟังได้รับทราบกันนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ